โอเคเยี่ยมครับ มาดูก้นนี่ครับปหลวงสุภาพเขาผมได้ป้ากันเหมือนละ หนองบัวลอยโอ้โห สุดยอด
มาเอา
<laughs>
ผมได้ยิงดีกับเปิ่นกับแล้ว
นะ แล้วหนองบัวลอยสนามหญ้ายังมีเหมาะอยู่เนาะ
โอ้สุดยอด
ยาต้องไปหาเวลาไปอยู่
ไปเยือนสักวัน
ครับ
สนามเปิ่นตียัง
นะ
เปิ่นยังเอาพรมปูอ่ะ
เหมาะยังก๊อบแล้วเนาะ
ไปเหมาะ
เดี๋ยวต้องหาเวลาไปละ ต้องไปกางเต็นท์นอนสักคืน ถ้าไปพูดแล้วต้องกางเต็นท์นอนอย่างเดียวครับ สำหรับสนามหนองบัวลอยก็เป็นแห่งหนึ่งสนามที่ผมประทับใจมากครับคือ ปหลวงเป็นดูแลงามขนาดนะแล้วก็เป็นสนามส่วนตัวด้วยนะ เหมาะสำหรับเกม G-Folk นะแต่ตอนนี้ เกม G-Folk เขาล้อตีหนองเลงซ้ายให้เสร็จก่อน ถ้ามันอันนี้มันกล้าออกบ้าน <laughs> เอาแบบออกแล้วจนไข่มาบ้านกับมีสนามมือเป็นเล่นนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำสนามมาให้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวถ้าสนามเสร็จแล้วจะออกไปจวน สมาชิกเชียงแสน หนองบัวลอยมาเล่นตัวนะ ขอบคุณบัวหลวงครับ เอาไปดูกวนอื่นๆบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปล่อยตัวกันเรื่อยๆแล้วนะฮะ สำหรับ นักกีฬา มีทั้งหมด3รุ่น <coughs> ประเภทชายประเภทหญิงนะฮะ รุ่น70ขึ้นรุ่น65ขึ้นแล้วก็ รุ่นบ่เกิน64นะฮะ สำหรับรุ่น70ขึ้นนี่สมาชิกจะเยอะที่สุดนะฮะจำนวนก้วนเยอะ
ไปแท้ๆก็ถึงไปตั้งนั่นเริ่มจีตีนะ อ๋อมันถึงอยู่หันแท้ๆเฮ้ย อะไรน่ะ เจ็ดเนาะ
เยี่ยม สุดยอด มาดูกวนนี่นะฮะ กวนนี่มาดูฝีมือสวัสดีครับเป็นได้บ้างครับแต้มโอเคครับ
เรื่อย
เรื่อยๆนะครับนะ
ๆ นี่ลูกไหนนี่
นี่ ลูกไหนนี่ลูกไหนนี
สุดยอด่นี่
สุดยอดนะครับ
หลายสนามละ
ขอบคุณครับ นี่ดูปอดกับโปมุครับนี่ รุ่นสุดยอดแล้วเนี่ยนะ อันดับต้น
ตึงบนล่าแล้วลูกนี่ตั้งแต่เอามาท่าน
นะฮะ
ตั้งแต่ประบัติตึงนะตึงบนละเลยที่ขายแต่เอาตึงบนละตีม่วน
ตึมละแล้ว ครับ ตีมันอยู่แล้วนะ
สุดยอดเลยลูกอื่นละมาละ3
ครับ
ลูก 4 ลูก
<laughs> ละไปได้จะได้เอาลูกฟุตบอล สั่งทำพิเศษนะฮะสุดยอดเลย
สุดยอด
ออกนิ่มมากครับน้ำหนักสุดยอด โอ้โห ลายสุดยอดครับสำหรับโปมุ เซิร์ฟแรกนี่วางได้เปรียบคู่ต่อสู้เลย นี่ครับ ตารางหมากฮอตสีแดงนี่นะฮะหลังธงนี่ถ้าไข่ยิงเข้านี่ จะได้โบนัสลดจำนวนการตีลงแหมหนึ่งครั้งนะฮะ แต่สำหรับโปรแล้วบอก ตามแผนครับจบ3เยี่ยมครับจบ3
2 3 4 ลงทำแต้มครับ
ไอ้ปอดหนึ่งมานี่เลยกะ หนึ่งมานี่เลยกะครับนี่ไอ้ยา
โอนครับโอน เชิญเลยครับ กินลาบอยู่ก็ เอามาฮะละมาแล้วครับ
สอง
กลุ่มหกกลุ่มหกก็ เอา7ไปก่อนเลยครับ
จบ3ครับ นี่ฮะ มาใจง่ายๆนะใครที่คิดจะมาเอาชนะ ยอดฝีมือของเจียงไฮ้นี่นะฮะ
ไอ้ห่า
หืดขึ้นคอเลยทีเดียวครับ ถ้าเป็นการตีแบบเนี้ยนับสโตรกแบบนี้เหนียวมากครับ แต่ละคนนี่ เหนียว บอกได้เลยครับ ถ้าไข่รุดแล้วก็คือ ไล่ตัวเอ็มตันแน่นอนครับ เยี่ยม โอเคครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะพักถ่ายรูปสักกำนะ เก็บภาพนิ่งให้สมาชิกกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ